ยินดีต้อนรับกลับสู่ Daily DRIVE ที่ซึ่งเราจะพาคุณไปพบกับรถรุ่นใหม่ ที่จะมาเปลี่ยนโฉมถนนแห่งอนาคตวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสรถที่ทรงพลังใช้งานได้จริง และสมบุกสมบันอย่างแท้จริง นั่นคือ Isuzu TF CrewCab ปี 2026 รถกระบะคันนี้ ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาธรรมดาแต่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งความแม่นยำ และนวัตกรรม ล้ำสมัยที่รังสรรค์ขึ้น เพื่อผู้ขับขี่ที่ต้องการทั้งสมรรถนะ และความน่าเชื่อถือไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมืองไซต์ก่อสร้าง หรือผจญภัยแบบออฟโรด TF CrewCab ปี 2026 ก็พร้อมมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ เมื่อมองแวบแรก Isuzu TF CrewCab ปี 2026 ให้ความรู้สึกโดดเด่น สะดุดตาดีไซน์สะท้อนถึงความแข็งแกร่ง กระจังหน้าทรงบึกบึน พร้อมแถบแนวนอนที่แข็งแกร่ง พร้อมตราสัญลักษณ์ Isuzu ไฟหน้าเลดเมทริกซ์ที่โฉบเฉี่ยวยามค่ำคืนอย่างแม่นยำ และรูปทรงที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ที่ไม่เพียงแต่เสริมรูปลักษณ์แต่ยังเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่อีกด้วยกันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ ด้วยมุมที่เฉียบคมยิ่งขึ้น ขณะที่ซุ้มล้อที่กว้างขึ้นทำให้ TF CrewCab มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นสะดุดตา ทุกส่วนโค้งทุกขอบล้วนได้รับการออกแบบทางวิศวกรรม เพื่อสะท้อนถึงสมรรถนะและความมั่นใจ ก้าวเข้าไปข้างในแล้ว เรื่องราวจะดำเนินต่อไปห้องโดยสารของ TF CrewCab ปี 2026 คือจุดที่ความสะดวกสบายผสานเข้ากับวัตถุประสงค์ Isuzu ได้ยกระดับประสบการณ์ด้วยวัสดุระดับพรีเมียมฉนวน ที่ได้รับการปรับปรุง และห้องโดยสารที่เน้นผู้ขับขี่เป็นหลักทำให้การขับขี่ทางไกลเป็นเรื่องง่าย คุณจะได้พบกับพื้นผิวสัมผัสที่นุ่มนวลการเย็บ ตะเข็บแบบตัดกันและระบบควบคุมดิจิทัล ที่ใช้งานง่ายให้ความรู้สึกทันสมัย แต่ยังคงแข็งแกร่ง เพียงพอสำหรับรถกระบะหน้าจอสัมผัสระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto และการเชื่อมต่อไร้สายขณะที่แผงหน้าปัดดิจิทัล ขนาด 7 นิ้ว หลังพวงมาลัยจะส่งข้อมูลสำคัญทั้งหมดแบบเรียลไทม์ไม่ว่าคุณจะบรรทุกของหนักหรือขับขี่ฝ่าการจราจรในเมืองทุกองค์ประกอบภายในล้วนออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบาย ใต้ฝากระโปรง TF CrewCab มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบใหม่ล่าสุด จาก Isuzu เครื่องยนต์ 3.0 ลิตรเทอร์โบดีเซล ผสานการทำงานกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเครื่องยนต์นี้ให้แรงบิดที่น่าประทับใจเหมาะสำหรับการลากจูงการขับขี่แบบออฟโรดและการขับขี่ ในชีวิตประจำวัน Isuzu ได้ปรับแต่งเครื่องยนต์ให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น โดยไม่ลดทอน สมรรถนะอัตราเร่งที่นุ่มนวลขึ้นเสียงรบกวนลดลง และการตอบสนองของกำลังที่ฉับไวกว่าที่เคยนอกจากนี้ยังมีตัวเลือกโหมดการขับขี่ใหม่ เช่น Eco Power และ Off-Road ให้คุณปรับแต่งสมรรถนะให้เหมาะ สมกับสภาพพื้นผิวถนน แต่พละกำลังจะไม่มีความหมายหากปราศจากการควบคุม และนั่นคือที่มาของการออกแบบตัวถังอันล้ำสมัยของ Isuzu TF CrewCab สร้างขึ้นบนโครงเหล็กกล้าความแข็งแรงสูง ให้ความแข็งแกร่ง และเสถียรภาพที่ยอดเยี่ยมระบบช่วงล่างได้รับการออกแบบใหม่ เพื่อความสมดุลที่ดีขึ้น มอบความสะดวกสบายบนทางหลวง และเสถียรภาพนอกเส้นทางไม่ว่าคุณจะบรรทุกสัมภาระ หรือผู้โดยสารเต็มห้องโดยสารรถกระบะคันนี้ยังคงรักษาความนิ่ง และความสบายไว้ได้ สมรรถนะออฟโรดคือสิ่งที่ Isuzu TF Crew Cab ปี 2026 ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ด้วยระบบขับเคลื่อน4ล้ออันแข็งแกร่งเฟืองท้ายแบบล็อกระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขา และระยะห่างจากพื้นที่เพิ่มขึ้นทำให้รถรุ่นนี้พร้อมลุยทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางโคลน หรือทางลาดชัน DNA แห่งออฟโรดของ Isuzu TF Crew Cab ช่วยให้คุณควบคุมรถได้อย่างมั่นใจระบบป้องกัน